เข้าไปตรวจสอบเก็บกู้เคลียร์พื้นที่ ก่อนจะให้พี่น้องเฮาเข้าไปในพื้นที่บ้านเฮือน ที่นอกที่นาที่สวน ก่อนกลับภูมิลำเนาว่าซั่นไปครับ ต้องตรวจเช็คให้ทันก่อนเด้ จั่งสิให้ท่านเมือนะครับ เดี๋ยวเกิดมีระเบิดหลงเหลือ หรือระเบิดปืนใหญ่มันยิงเข้ามา จรวดหลายลำกล้องยิงเข้ามาแล้ว แม่นบ่ครับ อาจจะมีหัวรบหัวหยังมันตกอยู่ในพื้นที่ ให้เพิ่นตรวจซะก่อน หน่วยตรวจเก็บกู้วัตถุระเบิด EOD นี่ครับ ของกองทัพภาคที่ 2 มันก็จะปฏิบัติงานกับหน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิดด้านมนุษยธรรมที่ 3 นปท. 3 เข้าไปตรวจสอบเคลียร์พื้นที่ซะก่อน เนื่องจากมันมีระเบิดบางหัวยิงมา มันบ่ทันแตกเด้ครับ มันบ่ทันแตก บ่ทันระเบิดอ่ะ เก็บซะก่อนพี่น้องจั่งเมือเด้อครับ ถ้ายังบ่ทันสะดวก ยังบ่ทันน่าไว้วางใจ เพิ่นก็อยากให้เฮาอยู่ตามศูนย์อพยพก่อนครับ เพื่อความปลอดภัยของพี่น้องเฮา แล้วก็อย่าลื่นความเพิ่นนะครับ เพิ่นบ่ทันให้เมือก็อย่าว่า โอ้ย มันเบิดแล้ว มื้อนี้บ่มีเสียงยิงกันแล้ว อยากเมือบ้าน คึดฮอดบ้านนะครับ ทุกคนก็คึดฮอดบ้าน แต่ว่าเดี๋ยวเกิดหยังขึ้นมา โอ้ มันน่าเสียใจนะครับ ใจเย็นๆ อย่าฟ้าวไป ก็เข้าใจอยู่ดอกว่า ก็เป็นห่วงบ้าน งัวควายอยู่จั่งใด หมูหมากาไก่อยู่จั่งใด ขี้ขโมยไปลักของในบ้านละบ่ อันนี้เพิ่นก็ห่วงนะครับ ไปถืกกระสุน ถืกปืนใหญ่เขาบ่ เห็นบ่ครับ แล้วก็กองทัพภาคที่ 2 รวมทั้งรัฐบาลนะครับ เพิ่นขอให้ประชาชนในพื้นที่ติดตามข่าวสารจากทางราชการอย่างใกล้ชิด อย่าไปเชื่อข่าวลือ อย่าไปเชื่อข่าวที่เขาปั้นขึ้นมา ตื่นขึ้นมามีแต่ข่าวตั๋วข่าวต้มจากฝ่ายเขานะครับ แล้วฝ่ายเฮาก็อย่าไปขับเฮ็ดข่าวปลอมๆ แบบนี้มาตั๋วคนไทยนำกันเอง ลางเทื่อก็ไปเอารูปอิหยังมาบุแต่ดึกดำบรรพ์พุ้นก็มาอ้างว่านี่เพิ่งเกิดหว่าง 3 มื้อ 4 มื้อ เขาจับคนไทยคนหยังไป อย่าไปหาเฮ็ดนะครับ มันเป็นภัยต่อพี่น้องเฮาแล้วก็ความมั่นคงครับ ข่าวต้องเชื่อถือได้ เบิ่งข่าวของทหารแล้วก็ทางรัฐบาล พักจักคราวเดี๋ยวคุยกันต่อ